คุณผู้ชมรู้ไหมครับ วงการบันเทิงในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ดาราหญิงแต่ละคนไม่ได้แค่สวย เก่ง และดังเท่านั้น แต่หลายคนยังฟาดค่าตัวระดับหลักล้านต่อวัน บางคนค่าตัวพรีเซนเตอร์พุ่งทะลุ สิบ ล้าน วันนี้เราจะพาไปดู สิบ อันดับดาราหญิงไทยที่ค่าตัวแพงที่สุดในตอนนี้ บอกเลยว่าบางคนคุณอาจคาดไม่ถึง อันดับที่ สิบ ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก นักแสดงสาวหน้าหวานฝีมือเฉียบ ที่ตอนนี้กำลังมาแรงสุดๆ ทั้งในไทยและเอเชีย ผลงานของเธอไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรือละคร ล้วนเป็นเรตติ้งสูง ล่าสุดมีข่าวว่าค่าตัวต่อซีรีส์หนึ่งเรื่อง อยู่ที่ราวๆ ห้าถึงเจ็ด ล้านบาท และยังเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ระดับโลกหลายแบรนด์ด้วย อันดับที่ เก้า ญาญ่าอุรัสยา นางเอกลูกครึ่งสุดฮอตที่ครองใจคนไทยมายาวนาน ผลงานละครอาจลดลงในช่วงหลัง แต่พรีเซนเตอร์ของญาญ่ายังแน่นเอียด ค่าตัวงานอีเวนต์เริ่มต้นที่ หกแสน บาท และโฆษณา แปด หลักต่อชิ้น แถมยังโกอินเตอร์ไปหลายเวทีระดับโลกแล้วด้วย อันดับที่ แปด แอนทองประสม เจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงไทย ที่ตอนนี้เปลี่ยนบทบาทมาเป็นผู้จัด แต่ถ้าจะให้กลับมาแสดงละครหนึ่งเรื่อง ค่าตัวไม่ต่ำกว่า แปด ล้านบาท เพราะการันตีเรตติ้ง บวกความสามารถระดับตำนาน อันดับที่ เจ็ด คิมเบอร์ลี่แอนโวเทมัส ภรรยาสุดสวยของหมากปริญ ที่นอกจากจะแสดงเก่งแล้ว ยังเป็นเจ้าแม่งานพรีเซนเตอร์อีกคนหนึ่ง โฆษณาแต่ละชิ้นมีค่าตัวไม่ต่ำกว่า เจ็ด หลัก แถมจะมีออร่าความเป็นแฟชั่นไอคอนอีกด้วย อันดับที่ หก ใหม่ดาวิกา นางเอกที่ครองใจทั้งวัยรุ่นและวัยทำงาน ใหม่ดาวิกาเป็นอีกหนึ่งคนที่ค่าตัวโฆษณาต่อชิ้นสูงถึง แปด หลัก ละครและซีรีส์ไม่เยอะ แต่ทุกเรื่องที่รับคืองานพรีเมียมทั้งนั้น แถมยังเดินแฟชั่นโชว์ระดับโลกอย่างต่อเนื่อง อันดับที่ ห้า เบลล่ารานี แม้จะมีผลงานน้อยลงช่วงหลัง แต่พลังความนิยมของเบลล่ายังสูงมาก เธอเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ใหญ่ในหลากหลายกลุ่ม และล่าสุดมีข่าวว่าค่าตัวในละครระดับ สิบ ล้านบาทขึ้นไป เบลล่าคือคนที่เอาอยู่ทั้งโฆษณา งานแสดง และภาพลักษณ์ระดับชาติ อันดับที่ สี่ อั้มพัชราภา แม้จะไม่ค่อยมีผลงานละครแล้ว แต่แค่ชื่อว่าอั้มก็เรียกเรตติ้งได้ ค่าตัวงานอีเวนต์ของอั้มอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทขึ้นไปต่อครั้ง และถ้าให้เธอกลับมาเล่นละครหนึ่งเรื่อง ว่ากันว่าต้องจ่ายไม่ต่ำกว่า สิบห้า ล้านบาท ตัวจริงของคำว่า ดาวค้างฟ้า อันดับที่ สาม แพนเค้กเขมนิจ จากนางแบบสู่นักแสดง และตอนนี้คือเจ้าแม่วงการพรีเซนเตอร์ ค่าตัวงานโฆษณาของเธอสูงมาก เพราะภาพลักษณ์ดีและไร้ดราม่า รายได้รวมต่อปีสูงระดับ แปด หลัก และเธอยังทำงานช่วยสังคมด้วย อันดับที่ สอง แต้วณฐพร นางเอกสาวหุ่นปัง เต้นเก่ง ลุคสายแฟร์ แต้วกลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของแบรนด์แฟชั่นและความงาม ค่าตัวพรีเซนเตอร์สูงถึง แปด หลัก และยังมีงานอีเวนต์แน่นตลอดปี เธอคือหนึ่งในนางเอกที่แบรนด์กล้าจ่ายแพงเพื่อได้ตัวเธอ และอันดับที่ หนึ่ง ลิซ่าBLACKPINK หรือลลิสามโนบาล แม้จะไม่ได้ทำงานในไทยบ่อย แต่ลิซ่าคือคนไทยที่ค่าตัวระดับโลก หนึ่งโพสต์ ไอ จี ของลิซ่ามีมูลค่าทางการตลาดเกือบ ร้อย ล้านบาท ถ้าให้มาเป็น brand ambassador ค่าตัวไม่ต่ำกว่า ร้อย ล้านบาทต่อปี และล่าสุดเพิ่งเปิดบริษัทเอง พร้อมเตรียมโซโล่ใหม่ในปีนี้ เรียกว่าความรวยและมูลค่าของลิซ่าไกลกว่าคำว่า ดาราไทยไปแล้ว